แม่หมอไม่ค่อยสบายมาสามวัน คือเราจะรู้ตัวนะ เพราะว่าก่อนจะเป็นหวัด ก่อนจะไม่สบายเนี่ย คือเราจะมีอาการ มันจะมีอาการฟ้องอ่ะ คือหนึ่ง จะนอนไม่ค่อยหลับ หลังไปฉีดวัคซีนโควิดมาเนี่ย เราก็นอนไม่หลับ เหมือนกับว่าร่างกายได้รับเชื้อ ได้ชับเชื้อโรคอะไรก็ไม่รู้อะ วัค เชื้อโรคในวัคซีนมันเป็น อ่า ไวรัสตายอะ หลังไปฉีดวัคซีนมาเราก็นอนไม่หลับ เพราะร่างกายได้รับเชื้อโรคแปลกปลอมเข้ามา ทีเนี้ยเวลาเอ๋อะ ก่อนที่เอ๋จะไม่สบายอะ เอ๋จะมีอาการนะ คือหนึ่งอะ เราจะนอนไม่ค่อยหลับ หนึ่งอะ จะนอนไม่ค่อยหลับ สา สองเนี่ย ทานอะไรไม่ค่อยลง ทานอะไรไม่ค่อยลง สองเนี่ย กินอะไรไม่ค่อยลง สามเนี่ย ก็คือจะเริ่มแบบเหนื่อยอ่อนเพลีย เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ปวดเมื่อย จะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ทีเนี้ยวิธีที่เราใช้อ่ะ ก็คือว่า เอ่อ อย่างที่หนึ่งอ่ะ พยายามทานผักผลไม้เยอะๆ การทานผัก การทำผล การทานผักสด การทานผลไม้เยอะๆเนี่ย ช่วยได้มาก เพราะว่าผักผลไม้เนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่าง มันช่วยให้เลือดของเราเนี่ยเป็นด่าง พอเลือดของเราเป็นด่างเนี่ย เชื้อโรคก็จะตายหมด สองก็คือการทาน การทานเกลือดำ การทานน้ำด่าง การทานน้ำด่างเนี่ย มันช่วยให้เลือดเป็นด่าง เชื้อโรคก็จะตาย การทานเกลือดำ เกลือดำเนี่ยมีแร่ธาตุอาหารมากมาย ในเกลือดำมีสารอาหารและแร่ธาตุประมาณ แปดสิบสี่ ชนิด เมื่อเราได้ทานเกลือดำเข้าไปเนี่ย สภาพร่างกายของเราเนี่ย หนึ่งอ่ะ เลือดจะเป็นด่าง สองอ่ะ ร่างกายได้รับสารอาหาร อีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีเราก็จะทาน ทานฟ้าทลายโจรไปเลย ห้าเม็ด เพราะว่าก่อนเราจะไม่สบายอ่ะ นั่นก็คือว่าร่างกายมันเริ่มไม่ไหวแล้วไง ก่อนที่เราจะป่วยอ่ะ ร่างกายมันทำสงครามแพ้กับไวรัส เพราะฉะนั้นมันทำให้เราอ่อนเพลีย นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็กินอะไรไม่ค่อยได้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือการ การทานผัก การทานผลไม้เนี่ยช่วยได้เยอะนะ การทานผักสด การทานผลไม้ช่วยได้เยอะ อันนี้ก็แค่จะมาแนะนำเฉยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ